ยินดีต้อนรับกลับสู่การอัปเดตฟีเจอร์รถยนต์ วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริงสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถกระบะและคนรักรถยนต์ทุกท่าน เราจะพาคุณเจาะลึก Isuzu D-Max LS ปี สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยรถยนต์ที่ผสมผสานสมรรถนะอันแข็งแกร่งเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว หากคุณติดตามวิวัฒนาการของ D-Max มาตลอดคุณจะรู้ว่า Isuzu ให้ความสำคัญกับความทนทานและการใช้งานจริงมาโดยตลอด และ LS ปี สองพันยี่สิบหก ได้ยกระดับสิ่งนั้นไปอีกขั้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Isuzu D-Max LS ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและทรงพลัง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง เสริมด้วยไฟหน้าเลดโฉบเฉี่ยวที่ให้ความทันสมัยเส้นสายของตัวถังที่บึกบึนเน้นย้ำความแข็งแกร่งพร้อมเสริมประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ รุ่น LS มาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์เก๋ไก๋ที่ไม่เพียงแต่เน้นรูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังออกแบบมาเพื่อการขับขี่บนเส้นทางที่หลากหลายของประเทศไทยได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือขับขี่แบบออฟโรด รูปลักษณ์ของรถกระบะคันนี้ช่วยสร้างความมั่นใจ ดีไซน์ด้านท้ายก็น่าประทับใจไม่แพ้กัน ด้วยฝาท้ายกระบะที่แข็งแกร่งและไฟท้ายที่ผสานรวมอย่างชาญฉลาด ตัวเลือกสีใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก นำเสนอการผสมผสานเฉดสีคลาสสิกและร่วมสมัย ช่วยให้เจ้าของรถสามารถปรับแต่งรถได้อย่างง่ายดาย ภายใน Isuzu D-Max LS ปี สองพันยี่สิบหก เน้นความสะดวกสบายและการใช้งานจริง ห้องโดยสารได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่ให้ทั้งความทนทานและพรีเมียม เบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์รองรับการขับขี่ระยะไกล และการจัดวางที่กว้างขวางทำให้ทุกคนมีพื้นที่สำหรับยืดตัว แผงหน้าปัดทันสมัยพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ทันสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสที่ตอบสนองฉับไว ระบบนำทางการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและคำสั่งเสียงระบบปรับอากาศอัจฉริยะและมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ห้องโดยสารสะดวกสบายในทุกสภาพอากาศ LS ยังเน้นความปลอดภัยด้วยคุณสมบัติขั้นสูง เช่นถุงลมนิรภัยหลายจุดระบบควบคุมเสถียรภาพระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดด้านหลังมอบความอุ่นใจให้กับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ใต้ฝากระโปรง LS ปี สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังซึ่งได้รับการปรับแต่งให้ทั้งพละกำลังและประสิทธิภาพ สมรรถนะที่นุ่มนวลไม่ว่าคุณจะบรรทุกของหนักหรือขับขี่บนทางหลวง ระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งเพื่อเสถียรภาพและความสบายบนเส้นทางขรุขระทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถใช้งานหนักที่ไม่กระทบต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน รุ่นนี้ยังได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง ช่วยให้สามารถควบคุมต้นทุนการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมมอบสมรรถนะที่น่าเชื่อถือ อีกหนึ่งจุดเด่นคือกระบะบรรทุกกระบะบรรทุกมีพื้นที่กว้างขวาง เสริมความแข็งแกร่งและออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกหนัก จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และสันทนาการ ยิ่งไปกว่านั้นด้วยเทคโนโลยีล่าสุดเช่นระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ คุณจะได้รถยนต์ที่ผสานรวมความดั้งเดิมเข้ากับนวัตกรรมได้อย่างลงตัว โดยรวมแล้ว Isuzu D-Max LS ปี สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของ Isuzu ในด้านคุณภาพสมรรถนะและความพึงพอใจของผู้ขับขี่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ต้องการรถกระบะที่ไว้ใจได้ หรือเป็นนักผจญภัยที่กำลังมองหาเพื่อนร่วมทางที่แข็งแกร่ง D-Max LS ก็โดดเด่นใน